สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เลิฟบาระแนะนะครับ นี่ มาดูรถ แต่นะครับทำสีคันหนึ่งครับสีเปลือกมังคุด พี่ช่างบอกว่ารีวิวให้หน่อยนี่ เพื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มี หลายสีครับนี่ เริ่มลวดลายเริ่มนี่นะครับ โอ้เปลี่ยนลายใหม่แล้ว คันนี้ มีเพลาลอยด้วย ครับ เสริมแหนบ เรียบร้อย ครับ คอกเสริม ให้สนใจ ยังมีคอกเสริมให้ด้วย ครับ ก้าวไก่ <laughs> โอ้โหป้าย ก้าวไก่เลย ดู ภายในห้องผู้โดยสาร7สโล โอ้ใส่ยางโอตานิด้วย เพลาลอยครับ กระทะผ่า ทำสี เงามาก ให้ลวดลาย ใหม่
คันนี้ยักษ์เอง
อะไรพี่
เป็นช่างมาจากเทพยักษ์ทำรถพ่วงโดยตรงเลย
ทำสีนะ ทำมันสีมันเหมือนไอ้พวกรถดำดินเนาะ รถดำวิ่งดินอ่ะ
เราอยากได้สีเปลือกมังคุด
อ๋อ
จัดไป อย่าให้บูด
คันนี้เท่าไหร่นี่คันนี้
ตอนนี้มันอยู่ที่ 160,000
160,000ยังไม่รวมเครื่องใช่ไหม
เขามีเครื่องแล้วนะครับเครื่องเขาอยู่
อ๋อ
อันนี้เฉพาะแต่ตัวรถมีเพลาลอย
มันมีเพลาลอยด้วยเนาะ 160,000เฉพาะตัวรถ อันนี้ เครื่องของเจ้าของรถเขามาเอาไว้ให้นะครับ ใช่ไหม มีคันหนึ่ง
มันยังไม่มีข้อ <laughs> เลยดูแล้วมัน เหมือนใหญ่
ของบ้านน้องตะเยา ช่วงล่างแน่นดีจริงไหม
อันนี้มันเขาเอา power
power
ฝาครอบเครื่อง
อันนี้ยังไม่ ประกอบกระบะฝาล่างครับ กำลังเสร็จห้องหัวครับ ครับช่วงล่าง เก็บงานสีให้เรียบร้อย เนี่ยครับ
เดี๋ยวคงเองก็ค่อยมาเปลี่ยนทำใหม่
ท้ายเหล็กใส่เหล็กรางเลยครับ
ท้าย มันบุบแล้วนะ แต่ก่อนใช้เหล็กแผ่นเนาะแต่วันนี้มันเหล็กรางประกบคู่แล้ว นี่จากช่างโดยตรง
สีเปลือกมังคุด เนี่ยครับเบอร์โทร 0942610523 นะครับติดต่อมาเบอร์ช่างณรงค์นะครับ หรือเข้าไปทาง Facebook ณรงค์สมสายนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับเบอร์นี้แหละ ครับ โอ้สีลวดลายใหม่สวยมากเลย ทำลายมีลายตัดนี่ด้วย สนใจ ทักมาครับ ขอบคุณ ทุกติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ